ครับเพื่อความเป็นบุญเป็นกุศล ครับ ในวันนี้ก็ขอ ขอบพระคุณ พระสังฆาธิการทุกรูปนะครับ ตอนนี้พระสงฆ์เก้ารูปท่านเป็นตัวแทนของพระสงฆ์ทั้งมวลในการสรงน้ำจัดจัดเป็นแถวเดียวนะครับผู้สูงอายุจัดเป็นแถวเดียวให้นั่งแถวเดียวแถวยาวพัดลมนั้นถ้าไม่สะดวกฝ่ายเทคนิคยกออกเลยครับยกออกเลยปิดแล้วก็ยกออกได้เลยครับ หลังจากท่านประธานท่านสรงน้ำพระสุภัทรบพิตรเสร็จแล้วท่านจะเดินมาหาผู้สูงอายุรดน้ำขอพรผู้สูงอายุครับ สำหรับลูกหลานญาติมิตรนะครับผู้ที่มาร่วมในพิธีในขณะนี้กำลังสรงน้ำพระสุภัทรบพิตร ขอเชิญท่านเข้ามาในลานพิธีนี้ได้นะครับเอ๊ะหิวอะไรไฟซักหรือเปล่าดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีฝ่ายเทคนิคดูหน่อยนะครับ ขอเชิญนะครับเชิญที่เตรียมมาจะสรงน้ำพระสุภัทรบพิตรในขณะนี้ท่านประธานในพิธี ท่านปลัดจังหวัด ขอตรงนี้หน่อยครับเปิดทางตรงนี้ด้วยเปิดทางตรงนี้ด้วยท่านประธานท่านก็จะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเอาฝ่ายเจ้าหน้าที่เอาน้ำมาเอาน้ำมาด้านนี้ ขอพรผู้สูงอายุอ่า ฝ่ายเจ้าหน้าที่แบกน้ำมาน้ำส่วนหนึ่งก็ อยู่กับสรงน้ำพระสุภัทรบพิตรนะครับส่วนหนึ่งมาสรงน้ำขอพรผู้สูงอายุอ่าเชิญนะครับเชิญ ท่านประธานและกลุ่มที่สงฆ์นั้นขอให้ ฝ่ายช่องว่างให้ด้วยนะครับมีของที่ระลึกเอามาของที่จะมอบมอบในขณะนี้ท่านสรงน้ำเสร็จก็มอบของไปเลยนะครับ เตรียม สำหรับพระคุณเจ้านะครับตอนนี้ได้จัดภัตตาหารไว้ที่ลานจอดรถนะครับก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่เราอยู่ตรงโน้นมีอยู่แล้วนะครับก็ขอเชิญอุปถากได้ถวายการอุปถัมภ์ ครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่เตรียมน้ำรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ ก็ เสร็จแล้วท่านก็จะได้มอบของขวัญที่ระลึกเป็นปัจจัยยังชีพนะครับเพราะว่าชีวิตของเราอ้าวพัดลมตรงนั้นฝ่ายเทคนิคขอให้เอาออกหน่อยครับ พัดลมที่อยู่ตรงนั้นกีดเหลือเกินอ่าเอาออกให้หน่อยออกให้หน่อย ครับผู้ที่มาร่วมในพิธีนะครับขณะนี้กำลัง สรงน้ำพระสุภัทรบพิตรรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญครับในโอกาสนี้เชิญท่านผู้พันสมโภชนะครับได้ประชาสัมพันธ์ต่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะนักแสดงซึ่งเป็นลูกหลานของเราเมื่อสักครู่นี้ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนกนกศิลป์วิทยา